ปิดตา
โอเคค่ะ
ปิดตานะ โอเคเปิดตาได้
พี่ปิดนะ
โอเค
เร็วๆ นี่แบบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคก่อนที่จะไปเริ่มเกมที่สองน้องฝากหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้เลย
โอเคโอเคอ่ะเคยอกหักไหม
ไม่ค่ะได้
แล้วเคยโดนทิ้งไหมเคยโดนเพื่อนทิ้งโดนอะไรทิ้ง
ก็อาจจะยังมึงเคยทิ้งกูไหม อาจจะยังนะพี่ว่าพวกหนูอายุเท่าไหร่
15
ผิด
16บอกได้ไหมบอกได้ไหม
ได้ใช่ไหมปีนี้ย่าง18แล้ว
จริงโจ้จริงโจ้ คำว่าจริงเหรอ จริงเหรอ เอาเปิดดิ
เอาเฉลยนะ
เปิดเลยโอ้ย จริงโจ้จริงโจ้โอ้ย
เอาเฉลยเฉลยเฉลย
พี่อะคิดว่าอายุคือเหมือนว่าน้องเขียนคำว่าอายุอ่ะแล้วพี่เกิดว่าพี่จะถามกลับอะไรอย่างนี้อ่ะคำของพี่คือคำว่าอะไร
มีไม่มีเคย
เจ็บ
โอ้ยความรัก
เออ